ทีนี้เราก็ได้เดินทางมาถึง ข้อสุดท้ายแล้วแบบฝึกหัดข้อสุดท้าย สำหรับข้อนี้ก็ให้หาค่า k ที่เป็นไปตามเงื่อนไขดังต่อไปนี้ หรือก็คือทุกข้อย่อยในนี้ให้เราหาค่า k ออกมานั่นเอง สำหรับข้อแรกก็ x ลบ5หาร x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2บวก kx ลบ20ได้ลงตัว สำหรับข้อนี้เนี่ยนะคะก็ ให้น้องๆใช้ในเรื่องของทฤษฎีบทเศษเหลือเข้ามาประยุกต์ใช้นิดนึง ถามว่าคำว่า x ลบ5หารตัวนี้ได้ลงตัวเนี่ยมันแปลว่าอะไร ถ้าหารได้ลงตัวเนี่ยก็แปลว่าเศษเหลือเป็น0ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเรามาหาเศษเหลือของตัวนี้กันดีกว่า ก่อนอื่นก็ให้ px เนี่ยมีค่าเท่ากับ x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2บวก kx ลบ20ถ้าเขาใช้ x ลบ5หารน่ะแล้วอยากหาเศษเหลือหน้าที่ของเราคือหา p5 ถูกไหมคะ ฉะนั้นก็มาหา p5 กันดีกว่า ก็แทน5ลงไปใน x ทุกตัวในนี้เลยก็จะออกมาเป็น5กำลัง3ลบ3คูณ5กำลัง2บวกด้วย k คูณ5แล้วก็ลบ20ซึ่งเขาบอกว่ามันหารออกมาแล้วลงตัวแปลว่าเศษเป็น0นั่นเอง ก็5กำลัง3เนี่ยได้125 5กำลัง2ได้25คูณ3เป็น75แล้วก็บวก 5k แล้วก็ลบด้วย20 125ลบ75เนี่ย คำตอบที่ออกมาคือ50 50ลบ20ออกมาเป็น30ก็ได้ว่า30บวก 5k เนี่ยมีค่าเท่ากับ0ย้าย30ไปไว้อีกฝั่งหนึ่งเป็นลบ30มีค่าเท่ากับ 5k ถ้าลบ30เท่ากับ 5k k เดียวเท่ากับลบ30ส่วน5หรือก็คือ ลบ6นั่นเองค่ะ เสร็จแล้ว สำหรับการประยุกต์ใช้ทฤษฎีบทเศษเหลืออีกเล็กๆน้อยๆคือข้อนี้เนี่ยเขาให้หาค่า a โดยที่เขาบอกมาว่า x ลบ5หารตรงนี้ลงตัว ในเมื่อเขาบอกว่ามันหารลงตัวแปลว่าเศษเหลือเป็น0ใช่ไหมคะแล้วเศษเหลือที่ได้จากการหารด้วย x ลบ5ก็คือ p5 นั่นเอง หน้าที่ของเราก็แค่แทน5ลงไป แล้วคือพอแทน ลงไปอะ ตัวแปรที่เหลือมันจะเหลือแค่ค่า k อย่างเดียว เพราะฉะนั้นเราก็หาค่า k ได้แน่นอนค่ะ เสร็จแล้วไปดูข้อขอไข่กันเลยดีกว่า สำหรับข้อขอไข่ x บวก7เป็นตัวประกอบของอันนี้ คำว่าเป็นตัวประกอบอะ ก็คือเศษเหลือเป็น0ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้ก็วิธีการทำเนี่ยก็คล้ายๆกับ ข้อเมื่อกี้นี้เลย ก่อนอื่นก็ให้ px มีค่าเท่ากับ x กำลัง4บวก 9x กำลัง3บวก 5x กำลัง2ลบ kx แล้วก็บวกด้วย 28 สำหรับข้อนี้ เขาให้หาเศษที่ได้จากการหารด้วย x บวก7เพราะฉะนั้นเราต้องหา p ลบ7ค่ะ ก็คือแทนลบ7เข้าไปนั่นแหละลบ7กำลัง4บวก9คูณลบ7กำลัง3บวก5คูณลบ7กำลัง2ลบ k คูณลบ7แล้วก็บวกสุดท้ายด้วย28ค่ะ แล้วก็เนื่องจากว่าเขาบอกว่ามันเป็นตัวประกอบคำว่าเป็นตัวประกอบก็แปลว่าเศษเหลือเป็น0ใช่ไหมคะก็แปลว่ามันเท่ากับ0แล้วที่เหลือก็แค่คิดเลขค่ะตัวเลขข้อนี้ก็อาจจะเยอะไปสักนิดนึงแต่ว่าค่อยๆคิดค่ะเดี๋ยวก็ออกเองลบ7กำลัง4เนี่ยได้2401ค่ะ แล้วก็ ลบ7กำลัง3เนี่ยได้ลบ343คูณ9ออกมาก็เป็นลบ3087ค่ะ ต่อมา ลบ7กำลัง2เนี่ยได้49 49คูณ5เป็น245ค่ะ แล้วก็อันนี้ลบลบเป็นบวก 7k สุดท้ายก็บวกอีก28 2401ลบ3087มีค่าเท่ากับลบ686ค่ะ ส่วน245กับ28เนี่ย รวมกันได้273แล้วก็บวกอีก 7k ลบ686บวก273เนี่ยมีค่าเท่ากับลบ413แล้วก็บวกอีก 7k ย้ายนี้ไปบวกเพราะฉะนั้น413เนี่ยมีค่าเท่ากับ 7k ค่ะ เพราะฉะนั้น k เดียวมีค่าเท่ากับ413ส่วน7หรือก็คือ59ค่ะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับข้อขอไข่วิธีการทำเหมือนข้อกอไก่ทุกอย่างเลยเพียงแต่เขาเปลี่ยนโจทย์ให้จากที่เขาบอกมาตรงๆว่าเศษเหลือจะเป็น0นะแต่ข้อนี้เขาใช้เป็นคำว่าเป็นตัวประกอบซึ่งความหมายของมันก็เหมือนกันทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้อคอควายข้อสุดท้ายกันต่อเลย สำหรับข้อนี้ก็ เขาบอกว่า x ลบ6หาร x กำลัง3ลบ 8x กำลัง2บวก 19x บวก k เราได้เศษเหลือเป็น 15 ข้อนี้บอกมาตรงๆขนาดนี้ เห็นคำว่าเศษเหลือก็น่าจะใช้ทฤษฎีเศษเหลือแหละค่ะ เพราะฉะนั้นก็ ให้ px เนี่ยเป็น x กำลัง3ลบ 8x กำลัง2บวก 19x บวก k ในเมื่อใช้ x ลบ6หาร ก็แปลว่าต้องหา p 6ค่ะ ก็แทน 6 ลงไปเป็น 6กำลัง3ลบ8คูณ6กำลัง2บวก19คูณ6แล้วก็บวก k ข้อนี้เศษเขาเป็น 15 เพราะฉะนั้นมันต้องเท่ากับ 15 6กำลัง3คือ 216 ลบ8คูณ6กำลัง2 6กำลัง2เนี่ยเป็น36 36คูณ8ได้288ค่ะ แล้วก็19คูณ6เนี่ยเป็น114แล้วก็บวกอีก k 216ลบ288มีค่าเท่ากับลบ72ลบ72บวก114เนี่ยเป็น42จะหา k ก็ต้องย้าย42ไปลบ45ลบ12มีค่าเท่ากับ k เพราะฉะนั้น k เดียวเนี่ยมีค่าเท่ากับ ลบ27ค่ะ เป็นคำตอบ ก็ เลยเสร็จแล้วสำหรับ ข้อคอควาย แล้วก็เป็นสุดท้ายของแบบฝึกหัดในเรื่องของการแยกตัวประกอบด้วย ค่ะก็สำหรับบทนี้เนี่ยสำหรับพี่ถามว่ายากไหมก็ถือเรียกได้ว่ายากเลยล่ะค่ะ เพราะว่าต้องอาศัยประสบการณ์ในการทำโจทย์ ไม่ใช่ว่าเห็นแล้วจะสามารถตอบได้เลย แล้วก็น้องๆจะต้องทำให้เป็นทุกวิธี ไม่ว่าจะเป็นการแยกผลต่างกำลังสองกำลังสามผลบวกกำลังสาม หรือว่าการจัดกลุ่ม หรือว่าแม้กระทั่งการใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือที่เพิ่งทำไปล่าสุด น้องๆควรจะทำให้คล่องทุกวิธีนะคะ ก็ จบไปแล้วสำหรับบทนี้ บ๊ายบายค่ะ
มันมีคำตอบสองอันเนาะแต่ว่าอันนึงมันใช้ไม่ได้อะ
ก็
ทำไมอะ
นี่เป็นสมการกำลังสองถูกปะนั้นตอนแก้อะ ย้ายข้างไปอะต้องใส่บวกลบถูกไหมแต่เนี้ยในความเป็นจริงแล้วเนี่ยบางค่าค่าลบอาจจะใช้ไม่ได้
อ๋ออย่างอันนี้เป็นความกว้าง
อืม
ซึ่งความกว้างมันไม่มีค่าลบ
ใช่ ดังนั้นเราต้องตรวจสอบต้องอ่านโจทย์ให้ดีว่าเนี่ย
อ๋อ
มันค่า x ของเราเนี่ยมันคืออะไร ต้องให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงด้วย เพราะบางครั้งคำตอบทางคณิตศาสตร์อาจจะไม่ใช่คำตอบในความเป็นจริงเนาะ
อืมเป็นอย่างนี้นี่เอง
อืม เห็นปะ
เข้าใจแล้ว
อืม
อืม อืม